ก๊อกน้ำหยด หมุนก๊อกน้ำเก่าออก โดยทำการปิดวาล์วน้ำ จากนั้นหมุนก๊อกออก โดยการหมุนก๊อกน้ำออก ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา เอาก๊อกน้ำออก แล้วนำเศษเทปพันเกลียวเก่า ที่อยู่ในข้อต่อเกลียวในออกให้หมด เมื่อหมดแล้วหมุนก๊อกน้ำใหม่ ใส่เข้าในข้อต่อเกลียวใน โดยใช้เทปพันเกลียว พันที่เกลียวก๊อกน้ำใหม่ โดยการพันให้ดึงปลายเทปขึ้น ให้ปลายเทปอยู่ด้านในของม้วนเทป แล้วเริ่มพัน โดยเริ่มพันเทปพันเกลียวจากด้านนอกเข้าด้านใน พันและดึงให้แน่นทุกรอบ พันไปประมาณ 12-15 รอบ ขึ้นอยู่กับความหนาของเทปพันเกลียว เมื่อพันเสร็จ หรือพันจนถึงรอบสุดท้าย ดึงเทปพันเกลียวให้ขาด แล้วรีดปลายเทปพันเกลียวไปตามเกลียวก๊อกน้ำ จากนั้นนำก๊อกน้ำใหม่ หมุนเข้ากับข้อต่อเกลียวใน โดยการหมุนก๊อกน้ำเข้า ให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกา หมุนเข้าให้แน่น เมื่อหมุนก๊อกน้ำเข้าจนแน่นแล้ว ก๊อกน้ำก็จะตรงพอดี เมื่อก๊อกน้ำตรงแล้วทำการเปิดวาล์วน้ำ จากนั้นก็สามารถเปิดน้ำใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ